ครับพัดลมวันนี้ขอจะสอนพัดลม
อืม
หมุนตรงนี้จอดเลยแล้วก็สอน นี้ก็สอนล้างพัดลมนะคะ
อืม ครั้งแรกขั้นแรกต้องถอดตะแกรงใช่ไหมครับช่าง
ครับ
ครับ ขั้นต่อไปทำอะไรครับ ถอดที่ล็อกใบพัด อืม ถอดใบพัด อืม เอาใบพัดออกมาใช่ไหมครับ หมุนนะ อ่ะอุปกรณ์วางไว้ตรงนี้เหมือนมีช่วย วางไว้ตรงนี้ อุปกรณ์พัดลม อืม ไม่มีอะไรครับ อ้าวมันเข้ารูแล้วเหรอมันตรงล็อกไหมครับช่าง
ตกรักเลย
อันนี้อันนี้ช่างจะประกอบเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
พยายามจะจะ จะ
อืม อันนี้ถอดแล้วนะคะเพื่อนๆ ถอดแล้วแล้วช่างก็จะประกอบเหมือนเดิม จะทำเร็วมาก ช่างคนนี้ใจร้อนทำเร็วมาก เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะทำไมห้องน้องยูจิน มีรูปวาดเยอะเหลือเกิน ผลงานของยูจินตอน หนึ่งถึงสอง ขวบค่ะ พอสามขวบแล้วก็ไม่ค่อยวาดละไปวาดใส่กระดานแทน ทั้งห้องจะเต็มไปด้วย ผลงานยูจินหมดเลย
ตัว
อ่ะมาดูมาดูประกอบต่อ นี่ ต่อไปก็ใส่ใบพัด เข้าล็อกยังครับ
เขาหลักแล้วครับ
อืม ช่างบอกเข้าล็อกแล้วครับ
ระวังเขาประกอบพัดลมสีดำ
อืมและ
สีดำก็มูชี
อืม และอันนี้ทำอะไรครับ แน่นยังครับ
สี เขาประกอบพัดลมสีดำ
อืม
เอาพัดลมสีดำมาอยู่ที่บ้านก็มูชี
เอ่อ มืดสิ อ่ะ ใส่ตะแกรงพัดลมต่อ บ้าพัดลมต้องไปให้สุดใช่ไหมครับ หืม อืม อันนี้พัดลมตัวบนห้องค่ะ ตัวนี้ยกให้ยูจินเขาซ่อม เขาถอด ยกให้เขาไปละ ตัวนี้จะพังก็พังที่มือยูจินนี่แหละ ได้ไหมครับช่าง ใส่ เสร็จยังครับช่าง
เจ็ด
อืม แล้วต้องล็อกใช่ไหม อืม อ่า เสร็จแล้วครับ อ่า จบรีวิวยัง
จบแล้วครับ
อ่า บ๊ายบายเพื่อนๆด้วย
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยบ๊ายบาย
สวัสดีสวยๆ
บ๊ายบายนะครับ
คร
สัวัสดีคร
บ ครัับ
บ